โอ้กูตายสัตว์โอ้ยเฮียพี่ยิงสไนด์เพื่อน
พี่ยุทิ้งย้าย
เพื่อนออกนอกบ้านหน่อยดิวะอยู่ในบ้านหมู
ออกมา
วีอยู่ตรงไหน
พี่ยุ
สไนด์อยู่รั้วนอกเนี่ยสไนด์อยู่รั้วนอกสามตัวแค่นั้นแหละ
หลายรอบไหนเหี้ยเนี่ย
ใครวิ่งหลังยิงหลังมันยิงหลัง
มน
มนยิงสไนด์หลัง ยิงสไนด์ก่อน
And I know they really wish we would ball till we fall. I'm the big bad wolf, is a full moon, y'all.
โอ้ยเหลือสไนด์ตัวเดียวออกมายิงเหลือสไนด์ตัวเดียวเหลือสไนด์ตัวเดียว
เหี้ย
เดียวกระโดดไปยิงมัน
ตายตายทำไม
ตาย
สวย
ดี
มือซ้ายมือ
เพื่อนใครเกิดอ่ะ
หัวหัวหิน สู้ตายตายพี่ตาย
โอ้ยตั้งลงได้ไป ตั้งลง ตาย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 ในบ้านตาย
ครับไอ้เหี้ยยิงแล้วดิ
ตายแล้วตาย ตาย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 
สวย
เดี๋ยวจะใส่
แตกหนึ่งเอาดิเหี้ย
ตายโอ้โหไอ้ เหี้ยโดน
มาเลยเนี่ยมึงอยู่ไหนอะ อยู่ข้างเขา
ตายหนึ่ง
เปิดเก่ง
นั่น
ปืนโผล่เก่ง
มันตายหรือยัง
ตาย
ตัดคิว
แตกหนึ่ง ตาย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 
ตอนนั้นอยู่ฝั่งเนี้ยดัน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 
เหี้ยยิงตายตัวนึงแล้วต่อปั๊ม
ตาย
โอ้ยเยอะ ตายว่ะ เฮ้ยเกิดใหม่จุดที่มาตัวนึงอ่ะเกิดใหม่
ตาย
หินสามมาตรงจุดที่ดิจุดเกิดอ่ะเฮ้ยจุดเกิดพี่มี
เฮ้ยที่โดนลูด ด้านหลังมา ด้านหลังมาเก็บใหญ่ โอ้โหกี่ตีนไว้สัส
ต ตาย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 
อ้าวเพื่อนโดนอ่ะ ไปตายอ่ะ อย่าเพิ่งตายนะ
ป่านี้ต้นไม้ทอง
เก่งลงก่อนเก่งลงเก่งลงเก่งลงด้วยเก่งลง
ค้าง โอ้กูตายเหี้ยเอ้ย
ข้างบ้าข้างรู้ว่า ฟูออปชั่นไอ้สัตว์
เล่นไหนไหม เล่นไหน ใครอิ่มก็ดิไปเลย
เพลงไหนเพลง
เก็บได้เลยเก็บได้เลยดีอยู่หลังบ้านได้ไงไม่รู้ผมยังงงอยู่เลยเนี่ย
บอกให้ดิโอ้โหยุคุม
มันอยู่ตรงไอ้โล่ไม้หลังบ้านผม
เห็นได้ตอน
ยิงไปตัวเดียวพี่ ไม่มีตัวหนึ่งมาจากไหนไม่รู้
ตายสัตว์เอ้ย โอ้แล้วติดตีน ติดตีนเลย
เก่งนะ
มาดิ
เปลี่ยน
ไอ้เหี้ย
แต่เมื่อกี้เสียงดังเลยโหบ่าเอ้ย